สวัสดีครับมาพบกับช่อง Siam Luthiers TV เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตะไบ fret แบบสามเหลี่ยมกันครับผมทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าในอดีตก่อนที่จะมีตะไบ Fret Recrowling เนี่ยแบบที่เราเห็นกันอยู่ในทุกวันนี้เขาทำให้ fret โค้งกันอย่างไรนะครับคำตอบคือใช้ตะไบสามเหลี่ยมที่มียอดของสามเหลี่ยมเป็นยอดมนในการทำ fret นั่นเองครับผมในปัจจุบันเนี่ยนะฮะถึงแม้การใช้ตะไบ Fret Recrowling เนี่ยจะเป็นที่แพร่หลายไปทั่วไปแล้วนะครับแต่การใช้ตะไบสามเหลี่ยมเนี่ยก็ยังคงมีประโยชน์อยู่หลายอย่างดังนี้นะครับข้อแรกนะฮะจะเป็นเรื่องของความประหยัดในการใช้งานนะครับโดยทั่วไปตะไบสามเหลี่ยมปลายมนเนี่ยก็จะมีราคาที่ต่ำกว่าตัวตะไบ Fret Recrowling นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีความทนทานที่มากกว่าอีกด้วยเนื่องจากพื้นที่ฟันตะไบเนี่ยมีการกระจายตัวที่มากกว่านะครับทำให้เหมาะอย่างมากเลยนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการ DIY เปลี่ยน fret ด้วยตัวเองหรือร้านซ่อมกีตาร์ที่เป็นระดับเริ่มต้นนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีนะครับก็คือสามารถที่จะตะไบ fret ที่มีลักษณะที่ไม่ปกติได้นะครับตัวอย่างเช่น fret ที่มีหน้าตัดเป็นแบบพีระมิดนะครับถ้าเราใช้ตะไบ recrowling ปกติเนี่ยปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือตัวยอดพีระมิดเนี่ยจะถูกลบออกนะครับแล้วก็ตัว fret เนี่ยก็จะเตี้ยลงป้านลงทำให้มีลักษณะที่ไม่เหมือนเดิมตะไบสามเหลี่ยมเนี่ยก็จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้เช่นกันนะครับตะไบสามเหลี่ยมก็จะมี3ขนาดให้เลือกใช้นะครับผมซึ่งจะต่างกันตรงหน้ากว้างแล้วก็ความยาวเป็นหลักครับผม
ต่อไปนะครับผมจะทำการสาธิตการใช้ตะไบ fret นะครับสำหรับคอกีตาร์ตัวนี้ผมได้ทำการปะเทปเพื่อปกป้อง fingerboard เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผมได้ทำการปาด fret นะครับปาดเรียบ fret ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมเทคนิคอย่างหนึ่งสำหรับการปะเทปกาวตัวนี้นะครับก็คือให้ใช้เทปกาวของ 3M Blue Tape นะครับผมเทปกาวตัวนี้ก็จะเป็นเทปกาวที่ใช้ในงานทำสีรถยนต์นะครับถ้าใช้เทปกาวสีขาวปกติเนี่ยมันบางทีอาจจะทิ้งคราบกาวเหนียวๆไว้หลังจากที่เราลอกเทปกาวออกนะฮะซึ่งไอ้คราบกาวพวกนี้ทำความสะอาดได้ยากมากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ fingerboard ที่เป็น rosewood ที่ไม่ได้มีผิวเคลือบแบบเนี้ย ตัวเนื้อของกาวเหนียวๆมันจะซึมเข้าไปในเนื้อไม้เลยทำความสะอาดยากมากเพราะฉะนั้นแนะนำเป็นเทปตัวนี้ครับผมต่อไปนะครับผมก็จะใช้ปากกาไว้บอร์ดนะครับระบายบน fret ทั้งหมดนี้นะครับผมเราจะตะไบไปจนรอยปากกาไว้บอร์ดที่อยู่บน fret เนี่ยหลงเหลืออยู่เป็นเพียงแค่เส้นบางๆเส้นเดียวอยู่บนยอดกึ่งกลางของ fret นะครับผม ต่อไปนะครับเราก็จะมาเริ่มทำการตะไบ fret กันนะครับผมตะไบที่ผมชอบใช้ในการเริ่มต้นนะฮะก็คือตะไบตัวความยาวปานกลางนะครับผมจะเริ่มต้นตะไบจากด้านนอกนะฮะค่อยๆโค้งเข้ามานะครับจากนั้นเนี่ยพอโค้งใกล้ๆปลายยอดเนี่ยผมจะชอบใช้อันยาวนะครับ ทำการเก็บนะฮะมันจะทำให้ smooth ขึ้นนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละท่านนะครับแต่ละท่านอาจจะมี ความชอบในการใช้ตะไบยาวสั้นอะไรเงี้ยที่ไม่เหมือนกันนะฮะแต่ของผมก็จะทำลักษณะนี้นะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ตะไบตัวกลางกันก่อนนะครับในการตะไบนะครับผมจะวางให้ชิด fret เลยนะครับผม จากนั้นให้เราค่อยๆโค้งนะครับ แล้วเราก็ถูแบบนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ยินเสียงของตัวตะไบในการกิน fret นะครับ ให้เราเริ่มเอียงตะไบขึ้นเรื่อยๆนะฮะจนเราเริ่มได้ยินเสียงของการกิน เนื้อ fret นะครับผม ทีนี้เราก็เริ่มลองดูนะครับ จะเริ่มเห็นร่องรอยของการกินเนื้อ fret แล้วนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับผม ให้เราตะไบไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่ตะไบเนี่ยให้เราค่อยๆเหมือนกับหมุนนะฮะหมุนตะไบในลักษณะนี้ทำให้ตัวเนื้อ fret เนี่ยมัน ถูกกินแล้วก็โค้งเข้าหากันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับ วางให้ชิดนะฮะตอนแรกเราจับให้ตั้งๆก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆเอียง พอเริ่มกินไประดับหนึ่งผมจะเปลี่ยนใช้เป็นตัวยาวนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ พยายามดูด้านล่างกับด้านบนนะฮะให้มันมีการกินที่สม่ำเสมอนะครับในการทำ fret แรกๆอาจจะรู้สึกช้านะครับแต่พอเราเริ่มจับจังหวะได้นะครับเริ่มจับองศาการเอียงของตะไบได้แล้วเนี่ย fret ต่อๆไปก็จะเริ่มเร็วแล้วครับผม เวลาที่เราตะไบใกล้ๆจะเป็นแนวนอนแล้วบางทีเนี่ย ตะไบมันจะมีอาการปลิ้นแบบนี้นะฮะเราก็อาจจะใช้นิ้วช่วยในการประคองนะครับไม่ให้ตะไบมันปลิ้นนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะจะเห็นได้ว่าเหลือเป็นแค่แถบเส้นเล็กๆอยู่ตรงกลางนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาขัดเก็บงานกันภายหลังนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองตะไบให้ดูอีกหนึ่งอันนะครับผมนะครับเริ่มต้น ผมจะใช้อันยาวปานกลางนะครับ พอเริ่มกินได้ระดับหนึ่งผมให้เปลี่ยนไปใช้ตัวยาวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม หลังจากที่เราตะไบเก็บงานทุกเฟสเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ใช้กระดาษทรายนะครับรูดเก็บ ลักษณะแบบนี้นะครับค่อยๆไล่เบอร์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้ทำการตกแต่งปลายเฟสนะครับโดยที่เราอาจจะใช้เป็นพวกตะไบตัวสั้นตัวนี้นะฮะในการ เก็บงานตกแต่งในลักษณะนี้จนครบทุกเฟสนะฮะก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ re-fret นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอแนะนำการใช้ตะไบ fret แบบสามเหลี่ยมก็ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ